วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายทุนการศึกษาพระราชทานโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีพระภิกษุสามเณรได้รับพิจารณาคัดเลือกเข้ารับการถวายทุนการศึกษาพระราชทานดังนี้ พระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ห้าพระธรรมวชิรเมธีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐมในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ห้า พระธรรมวชิราธิบดีเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ห้า พระธรรมวชิระจินดาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในนามผู้รับผิดชอบโครงการฝึกอบรมพระธรรมกติกาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สองและโครงการฝึกอบรมพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สอง พระนิสิตทุนระดับอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยรวมสามร้อยห้าสิบทุนทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรี พระนิสิตทุนศึกษาบาลีชั้นสูงกองบาลีสนามหลวงในระดับปริญญาธรรมหกประโยคสี่สิบเก้ารูป